ชิวๆ ตลาดน้ำสี่ภาคนะคะ คนไทยเข้าฟรี แค่โชว์บัตร บัตรประชาชน <laughs>
เอ้ามันยัง
ช่างภาพถ่ายภาพเราด้วยนะคะ
ไม่เหมือนท่าเรือไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ท่าเรือเราไม่นั่งท่าเรือเราไปนู่น
อ๋อ อันนี้เป็นท่าเรือ
เราลงเรือเราก็เสียเงิน
อืม เราไปเดินดูตลาดนะ ลงลงเรือเราต้องซื้อตั๋วต่างหาก
ทำไมมันโล่งๆถ่ายรูปไหมน่ะกับเรือปะซ้ำซาบ่มีคนไปแล้ววิว
รูปเรือใหญ่ ได้เหรอ นี้นะคะ หลังจากที่เราข้ามสะพานมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ สวยงาม
น้ำเยอะขึ้น
เออ น้ำมันเยอะขึ้น ใครจะนั่งเรือก็นั่งได้ แต่เราขอเดินเลาะนะ นั่งเรือก็จ่ายค่าเรือ เราเลาะดู
ไม่ขาย
แบตแม่ค้าก็จะหมด อันนี้เป็นเครื่องเล่นดนตรีไทยสมัยโบราณ
ขอเลขคน
มันไม่หายให้จกบ่
ถูกตายได้
สาธุตายาย
ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ
ไหนลองลองจกมึงดู
ศูนย์
ไหนพี่ พี่ขอจก
ขอให้มีโชคมีลาภนะยาเด้อศูนย์หนึ่ง
อันนี้อย่างเนี่ยแปด
แปด
งวดงวดก่อนมันออกอยู่เลยแปดเจ็ดโอ้เลขสวย นี่เด้อตายายสาธุเด้อสาธุไปอยู่เด้เห็นน้ำพุเห็นร้านอาหารพร้อม นี่นะคะ ด้านในของตลาดน้ำเอ้ยตลาด
อะไร
เออ เนี่ยองค์พ่อ เรามาเจอองค์พ่อพอดีเลย เราเข้าไปไหว้ได้ไหมเนี่ย
สาธุตรงนี้ก็ได้พี่สาธุห้ามใส่รองเท้าเข้าไป
เขาให้ถอดรองเท้าเราก็น่าจะเข้าได้นะ ขอไหว้องค์พ่อก่อน จิตมาถ่ายรูปกับองค์พ่อให้หน่อย องค์พ่อสวยมาก นี่เป็นสะพานปลาเหมือนสะพานปลาปลาเต็มเลย จิตขึ้นไปบนสะพานไป ดูวิวตรงนี้ก็สวย ดูตลาด อ๋อ ก็มีเยอะนะ ก็มีที่เดินเยอะนะ
หอมน้ำมัน
โอ้ นี่ นี่นี่ถ่ายกับซุ้มดอกไม้เหมือนเขานี่ จิต โอ้ สวยสวย มาดูนะคะ อ๋อ จิต ตรงนี้ไงที่ เดิน เดินมาตรงเนี้ย ซุ้มตรงนี้ก็สวย นี่นี่ โอ้ลมเย็นดีนะเนี่ย
โอ้เป็นนั่งตรงนั้น
นี่นี่จิต มุมนี้
คนเยอะจัด
นี่นะคะ บรรยากาศด้านในนะคะ โอ้ ร่มรื่นวันนี้อากาศดีมาก เย็นสบายสุดๆ มีทางให้เดิน จิต จิตไปไหนแล้ว ร่มรื่นมาก นี่นะคะ มีให้นั่งเรือด้วย นั่งเรือชมบรรยากาศ โอ้ อากาศดีจังเลยโอ้ ร้านกระเป๋า
อยากถ่ายอยากถ่ายรูปแม่ค้า
กระเป๋าสวยนะ
แม่ค้ามาถ่ายรูป
โอ้ สวย
สวยดี
เออ มุมนี้สวย <laughs> สวยมากเลยอะเป็นแบบอะไรที่แบบว่า ไอ้นั่นเนาะ
เอาขอถ่ายเธออันนี้ก็ได้ ไม่ให้ถ่ายเหรอ
เออหอมแหม
บักบวกแล้วแหม
บักบกแล้วแสบเด้
แก แกคั่วแบบ แกคั่วกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อืม
แต่ก็ ก็แพงนะเธอ
เออ ใช่ แต่ก็หอมเนาะ เออ ตลาดน้ำบรรยากาศดีนะเนี่ย น้ำอันนี้เขาสร้างขึ้นมาเองหรือว่าไง
ใช่
เออ บรรยากาศโอเคอยู่นะ เนี่ยเห็นไหม อยู่ในอยู่ในมือถือนี่อาร์ตมากอะ นี่นะอืม โอ้สปาเท้าค่ะ ดูนาง โอ้ยนางตอด นางน่ารักมากเลยอ่ะ จิต นางกัดเต็มที่เลยนะเนี่ย อ่ะๆกางนิ้วออกให้นาง <laughs> ดูสิ
เรือรั่วก็จมแล้วแหละตอนนี้ อร่อยใช่ไหมลูก
อร่อยมาก
พักค้าโอ้ยของจิตมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ของพี่ก็ตัวใหญ่นะ
ใช่ตู้ตู้พี่จะตัวใหญ่กว่า แต่อันนี้จะจะเป็นตัวเล็ก เพราะว่าอันนี้ปลาเพิ่งลงใหม่อันนี้ปลากำลังตัวใหญ่เพราะว่าอาจจะเป็นนานแล้วหลายตัวแล้ว
อืม เหรอคะ อ๋อ อ๋อ
นี่นะตัวใหญ่แล้วนะ
กินอิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศดีสุดๆ ลมก็เย็นสบายนะคะ เราก็นั่งให้ปลาตอด น้องปลา ดูน้องปลาตอด น้องปลาทำความสะอาดให้เรามัสซาจ
ปลาอะไร